ใหญ่เอาไปใส่
อ่ะแล้วถ้าเป็นพื้นแบบนี้นะคะเด็กน่าจะเคยเห็นพื้นแบบนี้เคยสัมผัสพื้นแบบนี้
แก้
อ่ะเด็กๆคิดว่าเวลาเราเอามือ เอามือสัมผัสพื้นแบบนี้จะมีลักษณะยังไงคะ
ถูกค่ะ
อ่าขรุขระหรือว่า สากมือ อ่ะ อ่ะยกตัวอย่างเป็นเปลือกไม้ ต้นไม้นะคะ บริเวณรอบนอกของต้นไม้ที่เราสัมผัส จะมีพื้นผิวที่ขรุขระ ไม่เรียบนะคะ อ่ะทีนี้เราจะใช้เวลาในการทำกิจกรรมนิดนึงอาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะคะเดี๋ยวเด็กจะเสร็จไม่ทันให้เด็กๆเอากระดาษขึ้นมา แล้วแบ่งช่องออกเป็นสี่ช่องอ่ะสี่ช่องนะคะแบบนี้เลย
แม่แบงทองเลย
อ่ะแบ่งเป็นสี่ช่องใครมีร้อยปอนด์ใช้ร้อยปอนด์
งาม
ใครมีสมุดวาดภาพใช้สมุดวาดภาพเลยนะคะ
พ่อแม่คือมีสี
ใช้ กระดาษ เอ สาม ได้ไหมครับ
เอ สาม ได้ครับแต่ว่าแผ่นใหญ่นะทำไหวไหมเอ่ยแบ่งครึ่งก็ได้ครับ เอ สาม แบ่งครึ่งก็ได้ครับ
ไหวอยู่
โอเค ใครมีร้อยปอนด์ใช้ร้อยปอนด์ได้นะคะ
คุณครูคะถ้าไม่มีกาวแบบที่เป็นขวดขวดทำกาวอันอื่นได้ไหมคะ
ไม่เสร็จ
ได้ค่ะได้น่าจะติดได้อยู่นะคะ
ได้
คุณครูครับแล้วแล้วขีดเส้นเหมือนในภาพนี้ไหมครับ
ใช่ครับแบ่งเป็นสี่ช่องค่ะสี่ช่องนะคะ
วง ว่างลูก เห็นเลย
แบ่งตารางออกเป็นสี่ช่องเลยเออหรือสีน้ำก็ได้ค่ะ อ่ะเด็กๆใช้ด้านหลังของใบไม้นะคะ อ่ะมันจะมีด้านหน้ากับด้านหลังแบบนี้ให้ใช้ด้านหลังของใบไม้ ที่มันจะมีลวดลายชัดเจนนะคะด้านหลังของใบไม้แล้วให้เด็กๆเลือกสีอะไรก็ได้หนึ่งสีละใบลงไปด้านหลังใบไม้
ครูครับสีไหนก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับสีอะไรก็ได้ครับ ระบายด้านหลังนะคะ จะได้เห็นลวดลายชัดเจน
ครูขาเมื่อกี้หนูเด้งออกค่ะ
โอเคค่ะอ่ะเริ่มทำกับเพื่อนเลยพร้อมเพื่อนเลยค่ะ Yes.
อ่ะใครที่ ระบายสีลงบนใบไม้เสร็จแล้วให้เด็กๆนะคะ ปั๊ม ลงไปกดลงไปนะคะ ก็จะเกิดเป็นลวดลายของใบไม้ เป็นการพิมพ์ภาพลงไปนะคะ เวลา เด็กๆคว่ำใบไม้ลงนะคะ กด กดลงไปด้วยนะคะ ให้สีออกมานะคะ อ่ะใส่ช่องไหนก็ได้นะคะ เด็กๆ
ได้แล้วค่ะ
โอเค อ่ะทำไปเรื่อยๆเลย
คุณครูค่ะทำเป็นสีรุ้งได้ไหมคะ
ได้ค่ะ อันนี้แล้วแต่เด็กๆเลยว่าจะใช้เป็นสีอะไรบ้างนะคะ อ่ะ อันนี้พอได้แล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ
ใบจริงๆครับ เพราะว่ามัน มีแต่ใบไม้ใหญ่ๆ
โอเค อ่ะ เดี๋ยวครูจะอธิบายช่องที่สองนะคะ เด็กๆฟังไปด้วยนะคะ ช่องที่สอง อุปกรณ์ที่สองคือ ฟองน้ำ ฟองน้ำนะคะ อ่ะ ใครที่ยังทำใบไม้ไม่เสร็จก็ดูแล้วก็ฟังไปด้วยนะคะ แล้วค่อยทำก็ได้ อ่ะ ให้เด็กๆนะคะ ฟองน้ำที่เด็กๆ เตรียมมา ให้ระบายสี ลงบนฟองน้ำ ระบายสีลงบนฟองน้ำนะคะ สีอะไรก็ได้เหมือนเดิม เดี๋ยวคุณครูจะระบายสีลงบนสีเหลือง
น้ำระบาย
ดอกอ้อยเป็นหัวบานสนามทำงาน
ฟองน้ำอ่ะ ฟองน้ำเราจะไม่ใช้การถูนะคะ เราจะปั๊ม เป็นการ ปั๊มลงไปนะคะ ทาแล้วก็ปั๊มสีลงไป จะไม่ถู อ่ะ ดูวิธีการทำไว้นะคะ
เดี๋ยววิธีการเขียนก่อน
ปั๊มลงไปแบบนี้นะคะเราจะไม่ถูนะคะปั๊มลงไปแล้วก็ยกขึ้นแบบนี้ค่ะ
ไปยัก ไปไหมท่านนั่นล่ะ ที่มันบอกว่า เขาบอกว่าเอาตัวใดก็ได้ ถ้าไฟฟองน้ำ ผู้บอก เอ่อถ้ามันมี ถ้าเสียเป็นสีน้ำเงินพอ
ว่าทำเลย สอนสอนพี่เขาอยู่ เดี๋ยวสอนพี่เขาก่อน อ่า
การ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 คู่เห็นมันต้องเป็นสีเขียว
มีใครทำฟองน้ำเสร็จแล้วมีไหมคะ
ครับผมยังทำใบไม้อยู่ครับ
อ๋อยังทำใบไม้อยู่โอเคอ่ะ
ครับ
นะคะอ่า อลิสาเสร็จแล้วหนูนาเสร็จแล้ว ต่อไป ใครที่เสร็จช่องที่ สองแล้วนะคะ อ่ะจะได้แบบนี้นะคะช่องที่หนึ่งกับช่องที่สอง เป็นฟองน้ำกับดอกกับใบไม้ อ่ะทีนี้ค่ะช่องที่ ช่องที่สาม ช่องที่สามโอเค ช่องที่สามนะคะอุปกรณ์ก็คือพู่กันกับสี จะเป็นสีอันไหนก็ได้ใครที่มีเมจิกนะคะใครที่มีปากกาเมจิกช่องนี้สามารถใช้ได้นะคะ ใครที่อยากใช้เมจิกใช้ได้ให้ เด็กๆทำเป็นจุด อ่าเดี๋ยวนะคะ ใครที่จะใช้พู่กันนะคะให้จุ่มสี
คุณครูครับเออ
ครับ
อันที่ใช้ฟองน้ำเอาเขียวหมดทั้งกรอบได้เลยไหมครับ
จะเป็นสีอะไรก็ได้ครับ
แต่ผมจะเอา สีเขียวครับ
ได้ครับได้ได้ อ่ะ เด็กๆอันนี้ช่องที่สามนะคะให้จุดทำเป็นจุดจุดไป ใครมีเมจิกใช้เมจิกได้นะคะ ใครมีพู่กันใช้พู่กันเลย
คุณครูขาช่องที่สามให้ทำแค่จุดจุดเฉยๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะทำแค่จุดจุดจุดให้เต็มช่องเลยจะเป็นสีอะไรก็ได้นะคะช่องที่สามแล้วเริ่มช่องที่สี่เลยนะคะช่องที่สี่ให้
โอ
นำเปลือกไข่ แปะกาว แปะกาวแล้วก็แปะลงไปในช่องที่สี่นะคะ
โอ้
อ่าช่องที่สี่ทากาวแล้วก็
แนะนำ
ติดเปลือกไข่ลงไป เปลือกไข่เด็กๆต้องทำให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะคะ ถึงจะแปะได้นะคะ
คุณครูขา อันนึงเอาไว้ช่องหนึ่งเอาเปลือกไข่ไปไว้ช่องที่หนึ่งได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้เหมือนกัน จะสลับช่องก็ได้ไว้ช่องไหนก็ได้
สลับกันได้ใช่ไหม
ทั้งสี่ช่องจะไว้ตรงไหนก็ได้ค่ะ อะไรก็ได้
คะ
คุณครูขา
ค่ะ
ช่อง ช่องสุดท้ายอะค่ะ ให้ระบายสีลงเปลือกไข่ไหมคะ
ไม่ต้องค่ะ ไม่ต้องระบายสีลงเปลือกไข่นะคะ แค่ติดลงไปเฉยๆค่ะ ใครมีไข่เป็ดใช้ไข่เป็ดได้นะคะ ใครที่ไม่มีไข่ไก่ใช้ไข่เป็ดก็ได้นะคะ สีขาว อ่ะใครที่เสร็จแล้ว ใครเสร็จแล้วบอกครูนะคะ เดี๋ยวครูจะทำงานไปด้วยเลย
แล้วหนูจะ